สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้พาพี่น้องมาตามแนวทางของก้าพารวยนะครับ หรือแอดก้านะครับพศเรียกเพิ่นว่าน้องก้านะครับ หรือก้าพารวยเนี่ยนะครับมื้อนี้เพิ่นมีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่น้อง FC ครับสำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับเอาพี่น้อง FC ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับมื้อนี้น้องกาก็มาเยี่ยมบ้านก็พอดีได้แนวทางจากน้องกามื้อนี้ฝากพี่น้อง FC พอดีเลยครับเอาไปฟังไปเบิ่งนำกันว่าน้องกามีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ครับ ตามพศมาเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องกาครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อสอนะครับผม
ครับ โอ้มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะ
ครับผม
ได้เจอกับน้องกา
พอดี
น้องกามีแนวทางฝากพี่น้อง FC แม่นบ่ครับงวดนี้
มีครับผม ฝันนี่3คืนติดฝันแบบซ้ำกันเลยครับผม
ครับ
แบบ3คืนนี่ฝันแบบคล้ายกันเลยนะครับ
ฝันแล้วฝันอีกแม่นบ่ครับ
ฝันแล้วฝันอีกนะครับผม บัดนี้แฮ่งซื้อแฮ่งกับแฮ่งฝันดีครับสำหรับคืนแรกนะครับ ฝันว่าได้ไปเที่ยวกับครอบครัว
ครับ
ปรากฏว่าขึ้นไปสูงๆล่ะผมน่ะขึ้นไป ก็เลยมองลงมาด้านล่าง เห็นคนตกกุ้ง อยู่ในบ่อกุ้ง ปกติมันสิมีกุ้งมีปลาบ่แต่อันนี้มีแต่กุ้งอย่างเดียว
ครับ
เป็นกุ้งไอ้กุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งอิหยังก็พวกนี้ กุ้งแรปเตอร์อิหยังกุ้งอิหยังน่ะกุ้งมังกร
กุ้งพวก lobster
นะครับ
lobster กุ้งมังกร
แบบ ตัวใหญ่ๆแบบเท่อแขนเท่อขาเลย
ครับ
มีแต่ตัวใหญ่แต่มันมีผู้ชายคนหนึ่งล่ะไปตกก่อนผม ตกแล้วก็มันเหมือนคล้ายๆว่าเราซื้อบัตรนี่ล่ะซื้อบัตรแล้วก็ไปตกกัน
ครับ
บัตรละ100ก็เลยตกกัน เริ่มแรกผู้ชายคนนั้นตกเพิ่นรอบแรกเพิ่นได้กุ้งตาย กุ้งตายนี่เบ็ดดวงเดียวเพิ่นได้ขึ้นมาเป็น10ตัวเลยก็แบบเป็นพุ่มเลย
ครับ
เป็นกุ้งรู้สึกว่ารอบแรกรอบสองนี่ได้กุ้งตาย รอบที่สามนี่ค่อยได้กุ้งเป็นมานี่เพิ่นได้หลายแล้วผมก็เลยบอกให้เพิ่นหลบหลบหลบให้ผมเข้านำแหน่ก็เลยว่าจั่งซี้ว่ามันน่าจะตกได้ช่องละคนครับผมก็เลยตกเข้าไป
ครับ
เริ่มแรกก็ตกว่าเปลี่ยนให้เจ้าของบ่อเสียบเหยื่อให้
ครับ
ก็เลยตกรอบแรกก็ได้กุ้งตายคือกัน
อืม
รอบสองก็กุ้งตายผมก็เลยโอ๊ยก็สิมาได้กุ้งตายสิมันก็ขาดทุนตัวเลยว่าจั่งซี้
ครับ
รอบที่สามผมก็เลยลงไปในน้ำเลยลงไปในบ่อลงไปในบ่อไปตกเอารอบที่สามน่ะได้กุ้งเป็นครับได้โตหนึ่งขึ้นมาโตบักใหญ่เลย
อืม
ครับอันนั้นคืนแรก
รอบที่สามก็ได้กุ้งเป็น
ครับ แม่นครับรอบสามได้กุ้งเป็นแต่ปานนี้รอบไปคืนต่อมาก็ฝันว่าได้กินกุ้งอีก ครับฝันได้กินกุ้งแต่นี่ฝันบ่ยาวคืนสองนี่ฝันว่าได้กินกุ้ง ก็กุ้งคือเก่าหั่นล่ะ
มีแต่เกี่ยวกับกุ้ง
แม่นครับ คืนที่สามก็ยังฝันว่าได้ลงน้ำไปจับกุ้งอีก
ครับ
ผมก็เลยว่า งวดนี้ผมว่าเก้า ครับ เก้าเด่นๆเลยกันที่ ลงน้ำปกติผมลงน้ำนี่มันจะเป็นศูนย์ ครับว่าต่องวดนี่ผมปล่อยไปคือ091ครับ091บัดนี้ก็เลยไปหาซื้อ09191ไว้ ปรากฏว่าคืนที่ ถัดมาคืนที่สามคืนที่สี่มันฝันได้แต่ลงน้ำอย่างเดียวมัน ผมก็เลยว่าศูนย์นั่นล่ะ <laughs> ว่าสิล่ะ
คือตามลัทธิของน้องก้านี่ ถ้าฝันเลยได้ลงน้ำสิเป็นศูนย์บ่ครับ
แม่นครับศูนย์ครับ
บ่เป็นหนึ่งมันไป
ครับ ว่า คืนแรกคืนสองคืนสามนี่ก็เห็นกุ้ง
ครับ
บัดนี้ซื้อแล้วบัดฝันว่าได้ลงน้ำได้ไป มันมีรถตกน้ำบ่ผมก็เลยลงไปซอย
ครับ
ทั้งครอบครัวได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายซอยกันคือ ได้ลงน้ำคืนที่ว่าซื้อไอ้91มา บัดนี้คืนถัดมาอีกก็มาฝันว่าได้ว่ายน้ำอีกผู้ชายสองคนว่ายน้ำไปนำกัน
ครับ
ว่ายข้ามประเทศเลยเด้อครับ
โอ้
ว่ายจากประเทศไทยนี่ข้ามไปประเทศอิหยังก็เป็นคนหนวดหนวดหนวดหลายๆนะ
ใครว่าไปเมืองแขกตัวนี่
น่าสิ แม่นครับน่าสิประมาณนั้น ว่ายกลับไปแล้วก็ว่ายกลับมาเพราะว่ามันมีผู้ใดนี่ล่ะสั่งว่า คันบ่ว่ายไปนะคันบ่ว่ายน้ำไปบ่ว่ายกลับมานะเขาสิฆ่าตาย อันนี้ก็เลยพากันว่าย ตื่นขึ้นมาก็เลยว่าโอ๊ยแต่ว่ายใกล้ๆนี่ก็สิตายแล้ว ว่า <laughs> จั่งซี้
ครับ
ว่ายไปบักไกลเลย ก็เลยบัดนี้แฮ่งมักบัดทีนี้เอาตัวเดียวเลย 90 ครับ
90ตัวเดียวเลยยิ่ง90ตัวเดียวเลยติ
แม่นครับยิง90เลยครับ แต่91นี่ก็ซื้อไว้แล้วล่ะซื้อไว้ตั้งแต่ต่องวดครับ
คือสำรองไว้แล้ว
ครับผมเพราะว่าแรกๆนี่ ได้กุ้ง
ครับ
ตัวหนึ่งกุ้งเป็นตัวหนึ่ง
โอ้อันนั้นคือฝันต่องวดแล้ววันน่ะไป
ครับฝันต่องวดแล้วก็เลยซื้อ91ไว้
ได้ซื้อ91 ไว้แล้ว
ครับซื้อไว้แล้วก็เลยฝันว่าได้ลงน้ำ อันนี้ ฝันลงน้ำอยู่ประมาณ2คืน คืน สุดท้ายก็คือว่าว่ายน้ำ ว่ายไปแล้วว่ายกลับ
ครับ
นั่นล่ะผมก็เลยว่านั่นล่ะ ศูนย์คักๆล่ะผมว่าก็เลยจับ90ใส่
ครับ
มื้อนี้ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้อยู่ประมาณ6ใบ0990 ครับ
ได้มาแล้ว6ใบแล้ว
ครับได้ประมาณ6ใบ แต่อยู่ในแอปน่ะก็ซื้อไว้คือกัน
อยู่ในแอปก็ซื้อไว้มั่งแล้ว
ครับอยู่ในแอปก็ซื้อไว้
ครับ
นะครับเพราะมื้อนี้ไปพ้ออยู่ไปเห็นอยู่ตลาดครับก็เลยหยิบไว้
แต่ว่าบ่ทันได้ฝันชุดนี้บ่ทันได้ฝันบ่แต่หยิบมา
ครับ ก็นั่นล่ะคืน ที่คล้ายๆว่า ได้กุ้งเป็นมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ มาฝันว่าได้ลงน้ำ
ครับ
ก็เลยมาหาซื้อ90ไว้
ปกติแอดการ์นี่ฝันแม่นนี่เนาะปกติแม่นบ่
ก็ได้อยู่เดะครับ
ได้อยู่เรื่อยแม่นบ่
ถ้าฝันแบบฝันจน FC ว่าก็ได้ว่าแอดก้าฝันทุกมื้อแต่ว่าฝันทุกมื้อผมก็ได้ทุกมื้อ
ครับ
ครับมื้อนั้นก็ฝันว่าอิหยังนี่ล่ะ เพิ่นมาฮ้องบอกอิหยัง67ก็ซื้อมื้อนั้นก็ถูกมื้อนั้นเลย
ก็ถึกเมื่อนั้นติ
ครับฝันว่าได้ลง
ก็ถือว่าแม่นถือว่าแม่น
น้ำไป50 507น่ะ ก็ได้57ได้มื้อนั้นเลยครับ
ครับ
แต่อันนี้คือฝันแบบ มันคล้ายกัน ก็เลยว่าจะเอาไปรัฐบาลไทย
เพราะว่าที่เคยฝันมานี่มันสิเป็นศูนย์ถ้าได้ลงน้ำ
ครับศูนย์เลยนะครับ
อ๋อ
ศูนย์คักๆ <laughs> แม่นครับ
ได้ศูนย์คักๆเลย
พอรอบแรกนี่ก็ กุ้งนี่มันเก่าอยู่แล้วนะครับได้เก่าอยู่แล้ว
ครับ
กุ้งตายนี่ก็ ต้องศูนย์บ่
ครับ
เพราะว่าผมว่ามันบ่เน่าแหมครับ มันบ่ได้เน่ามันจะเป็นเหมือนกุ้งสุกนี่ล่ะแต่รู้ว่ามันตาย ครับ ได้หลายอีหลี
เป็นกุ้งตาย
แม่นครับได้กุ้งตายหลาย
เพราะฉะนั้นก็จังได้เก่านี่บ่ไปไส
ก็บ่ไปไสกับศูนย์
เก้ากับศูนย์นี่มาแน่นอน
<laughs> ครับ ขอแต่ว่า มานำกัน
โอ้
<laughs> ครับ
เว้าให้มักนำแท้บาด
ครับ ขอแต่ว่ามานำกันครับ90ถ้า90ได้นี่ผมว่าลาง คักๆเลยผม
จ้ะ
ตอนนี้ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็หวังเอาลางไว้
ค่ะ
<laughs> ครับ90ว่าลงไป
มันลงอยู่แล้วติครับ
แม่นครับ คืนแรกน่ะที่ว่าผมฝันลงไป ผมอยู่ด้านบนแล้วก็ลงไปตกกุ้งอยู่ด้านล่าง
ครับ
เพราะว่าเก้าอยู่ล่าง
ยังได้กับมาลาง
แม่นครับ
เพราะแอดการ์ลงลางอยู่แล้ว
แม่นครับผมลงล่าง ขนาดฝันว่าได้ว่ายน้ำก็ยังได้ลงไปน้ำอีก ลงไปช่วยคนอยู่ในน้ำอีก
เพราะตามลัทธินี่มันสิเป็นศูนย์อยู่แล้วติครับ
ศูนย์คักๆเลยครับ
ศูนย์คักๆว่าซั่น
แม่นครับ
พี่น้อง FC เดี๋ยวรอดูตัวเลขนะครับ
แต่คันบ่คักส่ำแอดใหม่แอดใหม่ก็ยังฝันได้กินกุ้งสองคืน
โอ้ยแฮงคักบัด
แอดใหม่ก็ฟันมา91 91 91ตัวเดียวแหละแอดใหม่
โอ
ครับ
้
ว่าเพิ่นฝันว่าได้กินกุ้งมาสองคืน
ครับ
จ้ะ
แปลกน้องข้าวปั้นก็เห็นงูใหญ่สองตัวเก้ายังมีเก้าอีก
ยังมีเก้าอีก
ครับนั่นล่ะก็เลยว่างวดนี้ก็หมดครอบครัวแล้วฟันเก้าเลย <laughs> คันออกเก้าแม่นได้เงินโลดครับ
ครับ คือเน้นเก้าเลยเนาะ
ครับ
เก้านี่ยั่งเนาะ
ครับผม
เก้ายืนพื้นนะครับ
เก้ายืน
มักนำอยู่การติดศูนย์ละมักเลย บ่ไปใช้ดอกเก้าศูนย์ อยู่สั่งมั่งแล้วเนาะบัด
คันมานำกันนี่
มานำกันแม่นเลยเนาะ
ต้องได้หลักแสนนะครับคันมานำกันนี่คือได้หลักแสนเลย
โอ้
เพราะว่าเน้นไว้90อยู่ครับ คัน ดีบ่ดีผมบ่กลับ <laughs> <laughs> บ่เอากลับเลยครับ
ธรรมดา ดีบ่ดีบ่กลับเลยตี 90ตรงๆเลยตี
แม่นครับ คันถูกคันสิกันไว้ก็สิเอาบ่เอาหลายนะตัวกันก็สิเอาตัวตรงหลาย
ครับ
อาจจะวิ่งเก้าวิ่งเก้ารองศูนย์ไป
วิ่ง9รอง0คิดว่า
คันผู้ใดมักวิ่ง
อาจจะกอดข้อกันมาเนาะ
ครับ แต่ผมว่ามานำกันเลยแต่ว่าอย่าแยกกันเถอะ
ไม่แยกกัน
อันนี้ต่องวดได้0091 ถ้าตัดเลนก็จะเป็น09
ครับ
01 91
มาฝันใหม่ก็ยังอยู่ตัวเก่าเนาะ
อยู่ตัวเก่าครับ
ฝัน3ขึ้น4ขึ้นซ้อนเนาะว่าธรรมดาเด้
ครับ ได้แต่กุ้ง ก็บ่ได้คิดอยากบ่ได้หยังเด้ครับมันเป็นหยังคือฝันคัก เทิงเมียก็มาฝันเกี่ยวกับกุ้งฝันได้กุ้งอีกครับได้หมดครอบครัวเลยได้กุ้ง
เกี่ยวกับกุ้งอีกติ แอดไมค์กับฟันมาเป็น91ติก็เลยมาอยู่ตัวเดียวกันหมด
91 อยู่นำกันเลยครับ
อยู่นำกันหมด
อยู่คลิปเดียวกันหมดเนาะเอา
ดีบ่ดีเลขหกตัวสิบ่เก้าจักสี่ตัว
บ่แน่
ครับ
โอเคแบบนี้พี่น้องแคปหน้าจอเลย
จ้า
คันเก้ามานี่ม่วนกันเลยครับ
ชอบที่สุดคือ
9009นะครับ
9009เนี่ยที่ครับ
ครับ
ค่ะ
9009
ชอบที่สุด090มา9มา
3ตัวเม็ดเดียวหางเดียว
091 091
091 ตัด
คันสิมักเบิ้ลก็สิเอา99ไปครับ
คันมักเบิ้ล
ครับคันมักเบิ้ลเพราะว่ามันเห็นแต่กุ้งอย่างเดียว
ครับ
ครับคันผู้ใดมักเบิ้ล
อันนี้พี่น้อง FC ฟังไว้เนาะ
ครับ
ถ้าเบิ้ลนี่99มันบ่น้องก้า
99ตัวเดียวเลยครับ
ถ้าเบิ้ลนี่99ตัวเดียวเลย
บ่ต้องกลับหัวเอา99ไปเลย
ครับ เบิ้ล99ตัวเดียวโอเค
อืม อ่ะ พอแล้ว
ขอบคุณน้องก้าครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผมครับสวัสดี
ค่
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ะขอบคุณค่ะ